นี you speak in Indonesia. TV, Indonesia. ่สปีกน่กอินโดนีเซียน่กนทีวีอินโดนีเซียทีวีอินโดนีเซียอินโดนีเซียทีวีนสปกอะน่อะเดินทางนี้เดินทางนี้ Oh, itu, ini, ini, baik, itu tas oh, iya. yang tas gitu. yang hmm. kunci. Dan... Oh, yang ini lagi. hasil sama dulu lah. saya Papa. Mau Papa, Papa cusui. Bapak lu umur berapa?

เซมๆ嘛เซมสต้าพุยผูชายอ่าอีุยนะสมอุนไม่ใช่ไม่ใช่อ่อ意思是เอ่อเอ่อสองา的衣服这样的แต่ว่าเอ่อเอ่อใช่ใช่เป็นคู่อ่ะเป็นคู่่ะแพ็คคู่อ่ะให้พ่อให้แม่

Kita, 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 kita,

ก็หย่ใจอ่ะหย่ใจผัดเต้าหู้มะม่วงหินมะพร้าสเนี่ยเดินมาอ๋อกัเดกอ你这个眼睛不好如果眼睛好更好,<嗯>更好

六千平，那还三百啊？你这是讲，我不敢讲。那这变成他他所在那那啊，在 <laughs> 这没、嗯嗯啊、在买，那那 ว่าเชียงนั่นเน่เอนไ่ใหม่ฮะชันเป็นเยอะๆเลย你要小心包包嗯你你这个包包า的包啊啊你ไม่ว่าจะเป็นบุหรี่ปกติหรือบุหรี่ที่มีส่วนผสมขกัญชาหรือ กุลีไฟฟ้าไม่อนุญาตให้สูบในบรงเรียนเปิดออพื้นเดนกันกนะครับท่านสามารถที่จะสูบกุลีได้นอกหรือ้ที่บรงเรีนที่จัดกิจกรรมเปิดออกพื้นเดินท่านต้องออกไปสูบนอกในส่วนของความปลอดภัยเรื่องทรัพย์สินกระเป๋าโทรศัพท์หรือกล้องถ่ายรูปหรื เืนกระดาษต่างๆนี่าสดใอยู่มีอยู่นะครับขอให้ทุกคนท่านดูแลท่านกไปมีมาตาคเหรอ

เวลาที่มาขายของเพ่เขาละไว้ที่บ้านขเ็นดูเนาะที่เขาเล้ยกตัวเดียวูคืเีวช่นไมัไม่ยัไม่ยัม่ยังไมังนม่างม่ยยั่ย่ยังไม่ยม่ย่่ั่ง่่่่ จิวซีที่กันไปเ่ยไป这个不错อ那个睡้的床ั然后这个。哦，就在拿说 LV ั个在酒店哦。在酒เ那个，五十น钱呢，不贵的，差อ多。แต่เ半，ี点ยวัน

Di mana? Di bawahlah. Ini bisa dipakai sebenarnya. Teka ke iung apa nama? Teka. Tapi sayanglah. Kalau buat beli buat buat baju kamu, tidak banyak, net. Teka Hani, Hani, Hani. Hani, <laughs> org pun. Kemal, beri. nih <tuk> manggur hebat loh sempat linghen bagus oh hani ได้ครับทุกผูามาทงนี้มีคนานะ

Terima kasih. juga Itu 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 right. Right? No, okay. Thank you. Okay. Satu barangnya bisa jatuh nih kan Cemput tuh cemput Jangan taruh situ taruh tas Gak boleh Itu ambil Gak itu kalau diambil jatuh pasti Itu bisa Gampang itu gak bisa Ini